ยิ้มให้พ่อได้ไหม ยิ้มให้แม่ได้ไหม ยิ้มให้ลูกได้ไหม โอ้ วันนี้จะไม่ด่าสามี ทีนี้ให้ทำยังไง โอ้ เราทำความเพียรมาแล้วนะ เราเป็นพระก็เป็นมาแล้ว เป็นฤาษีก็เป็นมาแล้ว ตายในสมาธิก็ทำมาแล้ว เราจะตั้งใจแล้ว ชาตินี้เราจะไม่ให้เสียชาติเกิด เราจะเกิดเป็นชาติสุดท้าย ชาตินี้เราจะตั้งใจรักษาพรหมจรรย์ รักษาศีล ประพฤติปฏิบัติธรรม และมุ่งมั่นออกจากทุกข์ให้ได้ แน่ เห็นไหมล่ะ เอา จะเกิดมาในชาตินี้ จะตอบแทนผู้อื่น ช่วยเหลือสังคม ดูแลครอบครัว กตัญญู เสียสละให้อภัย ทนุบำรุงพระศาสนานะ ตั้งจิตแบบนี้สักคนไหมนี่ ในเนี้ย 200 กว่าคนเนี่ย ลองตั้งจิตแบบอาตมาพูดสิเนี่ย วันพรุ่งนี้ข้าพเจ้า นับจากวันพรุ่งนี้ไป ข้าพเจ้าจะตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี อธิษฐานบารมีนะ ไม่ใช่สาบานนะ ว่าข้าพเจ้าจะถือศีลห้าตลอดชีวิต นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป ข้าพเจ้าจะถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา จะมีพระรัตนตรัยเต็มหัวใจ เมื่อข้าพเจ้าพร้อมทุกสรรพแล้ว ข้าพเจ้าจะออกบวชถือพรหมจรรย์ ทำได้ไหม เอา มาบวชวัดอาตมานี่มา <laughs> ทั้งผู้หญิงผู้ชายล่ะ นี่ถ้าตั้งเป้าอย่างนี้นะ ไม่ มันได้สู้กันนะ คนจริงแน่นอนนะ นี่แหละคนจริงนะ เนี่ย คนจริงเนี่ย ที่แท้ทรูเลยล่ะ อะไร หล่อๆ แหล่ๆ อยากได้นิพพาน อยากได้อโสดาบัน โอ้ย อภัยก็ไม่เคยให้อภัย ชมคนอื่นก็ไม่เคยชม <laughs> จิตใจมันจะมีความอ่อนโยนอะไร มันจะมีกำลังใจมาจากไหน ศีลนี่คือความปกติของใจ ความปกติคืออะไร ความปกติคืออะไร ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ให้อภัยเขาได้ไหม เห็นหน้าไอ้นี่เกลียดเนี่ย ให้อภัยมันได้ไหม ไม่ชอบพระองค์เนี้ย ให้อภัยพระองค์นี้ได้ไหม ทำได้ไหมอ่ะ ถ้าทำไม่ได้อย่าไปพูดถึงธรรมะชั้นลึก อย่าไปพูดเลย เสียเวลา <laughs> ตื่นเช้าขึ้นมายิ้มให้พ่อได้ไหม ยิ้มให้แม่ได้ไหม ยิ้มให้ลูกได้ไหม โอ้ วันนี้จะไม่ด่าสามี ทีนี้ให้ทำยังไง โอ้ เราทำความเพียรมาแล้วนะ เราเป็นพระก็เป็นมาแล้ว เป็นฤาษีก็เป็นมาแล้ว ตายในสมาธิก็ทำมาแล้ว เราจะตั้งใจแล้ว ชาตินี้เราจะไม่ให้เสียชาติเกิด เราจะเกิดเป็นชาติสุดท้าย ชาตินี้เราจะตั้งใจรักษาพรหมจรรย์ รักษาศีล ประพฤติปฏิบัติธรรม และมุ่งมั่นออกจากทุกข์ให้ได้ แน่ เห็นไหมล่ะ เอา จะเกิดมาในชาตินี้ จะตอบแทนผู้อื่น ช่วยเหลือสังคม ดูแลครอบครัว กตัญญู เสียสละให้อภัย ทนุบำรุงพระศาสนานะ ตั้งจิตแบบนี้สักคนไหมนี่ ในเนี้ย 200 กว่าคนเนี่ย ลองตั้งจิตแบบอาตมาพูดสิเนี่ย วันพรุ่งนี้ข้าพเจ้า นับจากวันพรุ่งนี้ไป ข้าพเจ้าจะตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี อธิษฐานบารมีนะ ไม่ใช่สาบานนะ ว่าข้าพเจ้าจะถือศีลห้าตลอดชีวิต